เขาไม่ได้ถูกจดจำในฐานะตำนานดาวยิง แต่ถูกตราหน้าว่าเป็นท่านลอร์ดที่โลกลูกหนังเย้ยหยัน นี่คือเรื่องราวของ นิโคลัส เบนท์เนอร์ ชายผู้ที่พรสวรรค์ถูกเผาทำลายด้วยความอหังการ และชีวิตที่พังทลายด้วยมือของเขาเอง สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่เรื่องราวที่โคตรเข้มข้น โคตร dark และโคตรเจ็บปวดที่สุดเท่าที่เคยมีมา เรื่องราวของชายผู้ที่โลกฟุตบอลเคยคาดหวังให้เป็นยอดกองหน้าระดับโลก ชายผู้ที่ถูกขนานนามว่าเป็นท่านลอร์ดแห่งวงการลูกหนัง แต่สุดท้ายแล้วเขากลับกลายเป็นเพียงแค่ตัวตลกในสายตาโลก และเป็นสัญลักษณ์แห่งความล้มเหลวที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เขาคือนิโคลัส เบนท์เนอร์ นักเตะที่ชีวิตค้าแข้ง เต็มไปด้วยความอหังการ ความหยิ่งยโส และความพังทลาย บทที่ 1 นิโคลัส เบนท์เนอร์ เขาคือเด็กหนุ่มชาวเดนมาร์กที่ถูกมองว่าเป็นความหวังใหม่ของวงการฟุตบอล เขาเติบโตในโคเปนเฮเกนพร้อมกับพรสวรรค์ที่หาตัวจับยาก รูปร่างที่สูงใหญ่แต่มีความคล่องตัว ทักษะการทำประตูที่เฉียบคม และความมั่นใจในตัวเองที่ล้นเกิน เขาเลือกตัดสินใจ เข้าสู่เส้นทางที่นักฟุตบอลหลายคนใฝ่ฝัน นั่นคือการย้ายเข้าสู่อะคาเดมี่ของอาร์เซนอล ตั้งแต่ที่เขาอายุยังน้อย สโมสรที่เต็มไปด้วยสุดยอดดาวรุ่งมากมาย และสื่อต่างยกย่องว่าเขาเป็นดาวรุ่งที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตำนาน แต่ในช่วงแรกความมั่นใจในตัวเองที่ล้นเหลือของเขาก็กลับกลายเป็นประเด็น มิหนำซ้ำเขายังเคยให้สัมภาษณ์ว่า ผมจะเป็นกองหน้าที่ดีที่สุดในโลก คำพูดนั้นถูกนำไปพูดต่อ และนั่นเองทำให้เขาได้รับฉายาว่า Lord Bendtner ซึ่งเป็นทั้งคำชื่นชมและคำเสียดสีในเวลาเดียวกัน แต่สำหรับตัวเบนเนอร์กลับชื่นชอบมัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์แห่งความเย่อหยิ่งที่กำลังจะตามมา บทที่ 2 การแจ้งเกิด และเพื่อสั่งสมประสบการณ์ เบนเนอร์ถูกปล่อยตัวยืมไปที่เบอร์มิงแฮม และเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นกำลังสำคัญที่พาทีมเลื่อนชั้น และเมื่อกลับเข้ามาสู่อาร์เซนอล เบนเนอร์ก็ได้รับโอกาสลงสนาม เขาสามารถยิงประตูสำคัญสำคัญทั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และในศึกพรีเมียร์ลีก สื่อก็เริ่มตั้งความหวังว่าเขาจะเป็นหัวหอกเบอร์หนึ่งของเดนมาร์ก แต่ในขณะเดียวกันบุคลิกที่มั่นใจเกินขอบเขตของเขาก็เริ่มฉายแววออกมา เขาเริ่มใช้ชีวิตแบบซุปเปอร์สตาร์ ไม่สนใจระเบียบวินัย และก็เริ่มมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีม มันคือจุดเริ่มต้นของความ dark ที่กำลังจะมาถึง บทที่ 3 จุดเริ่มต้นของความดาร์ก จากข่าวเล็กๆ ก็เริ่มกลายเป็นเรื่องอื้อฉาว ชีวิตนอกสนามของเบนเนอร์ เขาเต็มไปด้วยปัญหาที่กัดกินอาชีพของเขาอย่างช้าๆ เขาชอบปาร์ตี้ ดื่มเหล้า และเที่ยวกลางคืน เขาถูกจับภาพได้ในสภาพที่มึนเมา และในข่าวฉาวที่โด่งดังที่สุด ก็คือเหตุการณ์ที่เขาถูกพบในสภาพที่กางเกงหลุดออกจากขับ เขาเริ่มมีปัญหากับเพื่อนร่วมทีม แฟนบอล และแม้กระทั่งอาร์เซน เวนเกอร์ กุนซือผู้ยิ่งใหญ่ เขามักจะมาซ้อมสายบ่อยครั้ง และดูเหมือนจะไม่จริงจังกับฟุตบอลอีกต่อไปแล้ว ภาพลักษณ์ของเบนเนอร์ก็คือนักเตะขี้อวดที่หลงตัวเอง ภาพลักษณ์นี้ก็เริ่มติดตัวเขาไปในทุกที่แล้ว บทที่ 4 คดีฉาวและชีวิตที่พังทลาย ชีวิตที่ไร้วินัยก็ได้นำพาเขาเข้าสู่คดีความที่น่าอับอาย เขาถูกจับในคดีเมาแล้วขับ ซึ่งเป็นคดีที่สร้างความอับอายให้กับสโมสรเป็นอย่างยิ่ง และก็ก่อเหตุทะเลาะวิวาทกับคนขับรถแท็กซี่ จนเป็นข่าวใหญ่โตไปทั่วโลก เหตุการณ์นั้นเองก็ได้ร้ายแรงจนทำให้เขาถูกตัดสินจำคุก คดีทำร้ายร่างกาย และข่าวลือเรื่องการพนันก็ได้ทำลายชื่อเสียงของเขาจนหมดสิ้น จากที่เคยเป็นดาวรุ่งอนาคตไกล ตอนนี้เขากลายเป็นสัญลักษณ์ของความล้มเหลว ชีวิตของเขาก็พังทลายลงไปพร้อมๆกับอาชีพของเขา บทที่ 5 อาชีพที่หล่นวูบ หลังจากที่หมดความอดทนกับพฤติกรรมของเขา อาร์เซนอลก็เลือกที่จะปล่อยตัวเขาไป เขาถูกปล่อยไปอยู่กับหลายสโมสร ทั้งยูเว่ที่เขาเคยฝันว่าจะไปเล่น แต่ก็ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง วูฟแฮมตัน และโรเซนบอก แต่เขาก็ไม่สามารถกลับมาเป็นคนเดิมได้อีกต่อไป สื่อก็เริ่มล้อเลียนเขาว่าเป็น Lord Bendtner ในเชิงเสียดสีอย่างเต็มตัว แม้แต่ทีมชาติเดนมาร์กเองก็ไม่สามารถแบกเขาไว้ได้อีกต่อไป พรสวรรค์ที่เขาเคยมี ตอนนี้ถูกทำลายด้วยความอหังการและชีวิตนอกสนาม ทุกๆการย้ายทีมคือการตอกย้ำถึงความล้มเหลวของเขา บทที่ 6 บทสรุป จากเด็กทองคำของเดนมาร์กที่เคยฝันจะยิ่งใหญ่ ตอนนี้เบนเนอร์กลับกลายเป็นเพียงแค่ ดาวร่วงที่ไม่มีใครจดจำในฐานะนักฟุตบอลอีกต่อไป เรื่องราวของนิโคลัส เบนเนอร์คือคำเตือนที่ชัดเจนถึงนักเตะที่มีพรสวรรค์ทุกคนว่า หากขาดวินัยและความเป็นมืออาชีพ คุณก็อาจจะเดินตามรอยเขาได้ ในวันนี้เขาเป็นเพียงแค่ตัวละครดาร์กในหน้าประวัติศาสตร์ลูกหนัง เป็นสัญลักษณ์ของการทำลายตัวเองและความเย่อหยิ่งที่ทำให้ทุกอย่างพังทลายลง บทสรุปของ Lord Bendtner เขาอาจเคยฝันจะครองโลก แต่สุดท้ายโลกต่างหากที่บดขยี้เขาจนไม่เหลือชิ้นดี นี่คือเรื่องราวของชายผู้ที่ทำลายตัวเองด้วยความมั่นใจเกินเหตุ บทส่งท้าย เสียงหัวเราะ เสียงเย้ยหยัน และคำเสียดสี ชื่อของ Lord Bendtner อาจจะไม่ใช่ฉายาที่เกิดจากความยิ่งใหญ่ แต่เป็นฉายาที่เกิดจากความล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขาคือกองหน้าที่มีพรสวรรค์จริง เขาคือเด็กหนุ่มที่โลกฟุตบอลเคยหวังจริง แต่ทั้งหมดนั้นกลับถูกเผาทำลายด้วยตัวของเขาเอง จากโคเปนเฮเกนสู่ลอนดอน จากความหวังใหม่ของอาร์เซนอลสู่การเป็นดาวร่วงที่ไม่มีใครจดจำ ทุกย่างก้าวคือการเขียนมหากาพย์แห่งการทำลายตัวเอง ด้วยลายมือของเขาเอง และในวันที่ฟุตบอลโลกยังคงก้าวต่อไป ชื่อของนิโคลัส เบนท์เนอร์จะยังคงถูกพูดถึง ไม่ใช่ในฐานะตำนานกองหน้า แต่ในฐานะคำเตือนที่โหดร้ายที่สุด ถึงนักฟุตบอลรุ่นใหม่ทุกคนว่า พรสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้มีค่าอะไรเลย หากคุณไม่มีวินัยที่จะรักษามันเอาไว้ และนี่แหละคือเรื่องราวของ Lord Bendtner ที่โลกต้องการให้จำ